สบายดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้หัวผักกาด celery หัวบักใหญ่ สิได้เอามาเฮ็ดเป็นสลัดจ้ะ ปอกเปลือกมันเนาะค่ะเนาะปอกเปลือกมันออกเราก็สิได้เอาไป ล้างให้มันสะอาดสะอาดบ่ให้มีดินมีหยังเนาะค่ะเนาะเราก็มาตัดเป็นชิ้นเราก็ไปเซสิเอาไปใส่เครื่องปั่นจ้ะเอาไปใส่เครื่องปั่นให้มันเป็นเส้นฝอยๆเราก็มา เตรียมน้ำสลัดเตรียมหยังไว้ท่าเฮ็ดเนาะค่ะเนาะอาไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ ล้างออกแล้วก็หัวงามงามจ้า เราล้างสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็เอามาใส่เครื่องมือปั่นเรานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ปั่นจั่งซี้ล่ะค่ะจั่งแม่นทันสมัยคักจ้ะทันสมัยหลาย <laughs> บ่ต้องใช้มีดสับมีดขูดเนาะค่ะใส่เครื่องจั่งซี้หมุนเอาโลดนะคะเนาะเบิ่งเส้นมันก็ ออกมาเป็นเส้นน้อยน้อยนะคะเนาะ งามเดะค่ะแล้วเบิ่งแหน่งามเดะ
เราได้หัวผักเรามาปั่นออกเป็น
อ่า ฝอยๆแล้วนะคะเนาะเราก็เอานำมาแช่น้ำเกลือเนาะค่ะเนาะใส่น้ำเกลือพอประมาณเนาะค่ะเนาะอันอันมื้อนี้ใส่ช้อนครึ่งจ้ะใส่ช้อนครึ่งเนาะเกลือเนาะ แช่ไว้ประมาณ สามถึงสี่นาทีเราก็มาปั้นน้ำมันออกเนาะค่ะเนาะบ่ล้างอีกเด้อค่ะบ่ปั้นปั้นเอาออกน้ำเกลือออกแล้วเราก็ เตรียมน้ำปรุงน้ำสดมันโลดเนาะค่ะเนาะน้ำสลัดเลยเนาะค่ะ